สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ ในแพรจังเล่าเรื่อง คดีในวันนี้เราจะขอพาท่านไปที่มลรัฐเทนเนสซี ซึ่งเป็นรัฐที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศสหรัฐอเมริกา ในย่านแอนติออส ชานเมืองนัชวิลล์ที่มีประชากรประมาณ 7 ล้านคนเศษ ซึ่งประกอบไปด้วย คนผิวขาวร้อยละ 80 คนผิวสีร้อยละ 16 และอื่นๆ อีกร้อยละ 4%รัฐเทนเนสซีมีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมและดนตรี และมีความสงบตามแบบฉบับสังคมชนบทที่ไม่วุ่นวาย เป็นรัฐที่มีค่าครองชีพต่ำ และยังมีคำกล่าวกันว่า ผู้คนในรัฐนี้เป็นมิตรมากที่สุดในอเมริกาด้วย นอกจากนี้เมืองนัชวิลล์ยังมีเทศกาลดนตรีร็อกที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกอีกด้วย คดีที่จะนำเสนอในวันนี้ เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนดังในโลกออนไลน์ หรืออินฟลูเอนเซอร์วัย 29 ปี ที่ใช้ชีวิตในย่านแอนติออส เธอโด่งดังบนแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์ ชื่อของเธอก็คือเอพิลโฮลต์เอพิลเป็นคุณแม่ลูกสอง และเป็นโค้ชที่มีแนวความคิดบวก มีผู้ติดตามบนแอปพลิเคชัน TikTok มากกว่า 200,000 ราย เอพิลสร้างภาพลักษณ์ในโลกออนไลน์ที่แปลก และมองโลกในแง่ดี โดยมีเนื้อหามาจากชีวิตครอบครัวของตนเอง ที่เต็มไปด้วยความสุข คอนเทนต์หรือเนื้อหาของเธอที่ถูกนำมาเสนอแต่ละครั้ง คือเรื่องราวของการเอาชนะอุปสรรค และทัศนคติของการมองเห็นสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัว ข้อความหรือคำพูดที่เอพิลใช้สื่อความหมาย ไปยังผู้ติดตามของเธอ ล้วนเป็นสิ่งที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมา เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ เป็นต้นว่าจงเติบโตและก้าวหน้าต่อไป แสดงให้คนอื่นเห็นสิ่งดีๆในตัวเรา และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคน แต่ทว่าในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ปี 2566 หรือปีคศ 2023 เอพิลได้ถูกพบหมดสติอยู่ในห้องน้ำที่บ้านของเธอ ก่อนที่จะเสียชีวิตในอีกไม่กี่วันต่อมา ในขณะที่ดูเหมือนว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะพอใจกับบทสรุปของคดีนี้ ว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่ผู้เสียชีวิตเลือกเอง แต่แม่ของเธอกลับไม่เห็นเช่นนั้น เกิดอะไรขึ้นกับอินฟลูเอนเซอร์ผู้ประสบความสำเร็จกับอาชีพในโลกออนไลน์ และมีอิทธิพลทางความคิดต่อผู้คนมากมาย จนต้องมาพบกับจุดจบที่น่าสงสัย และทำไมแม่ของเธอจึงไม่เชื่อบทสรุปของสำนักงานตำรวจนครบาลนัชวิลล์ เราจะพาท่านผู้ฟังไปติดตามเรื่องราว ของการต่อสู้เพื่อทวงความยุติธรรมให้แก่ลูกสาว อย่างไม่ย่อท้อของผู้เป็นแม่คนหนึ่ง เอพิลโฮลต์เธอเพิ่งฉลองวันเกิดครบรอบ 29 ปีของเธอ
Happy 29th birthday, Mom.
เมื่อช่วงต้น เดือนกรกฎาคม
I am blessed to Doing a study of like
ปี 2566 ซึ่งถือว่าเป็นการฉลองให้ตัวเอง
absolutely 10,000
และความสำเร็จในงานอินฟลูเอนเซอร์บนแพลตฟอร์ม TikTok ซึ่งทำให้เธอสามารถลืมตาอ้าปาก ยกระดับฐานะทางเศรษฐกิจและสังคม จากหญิงสาวผู้เป็นลูกจ้างในร้านรับต่อขนตา เธอได้ลาออกจากงานและเริ่มต้นชีวิตใหม่ สร้างธุรกิจของตนเอง และเป็นเจ้านายของตัวเอง มาสู่การเป็นคนที่มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ ซึ่งต้องถือว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน และภาพแห่งความสุขในโอกาสสำคัญเช่นนี้ ย่อมจะถูกส่งต่อและเผยแพร่ ไปยังสมาชิกผู้ติดตามของเธอในโลกออนไลน์ พร้อมกับคำพูดของเอพิลที่สร้างคุณค่าให้ตัวเองว่า ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้สัมผัสประสบการณ์ชีวิตอีกปีหนึ่ง ฉันได้ใช้ชีวิตมาแล้ว 10,000 กับอีก 585 วัน ขณะที่เอพิลย้อนทบทวนความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอ เธอก็รู้สึกขอบคุณครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะลูกทั้งสองคนของเธอ ที่เอพิลทุ่มเทความรักให้พวกเขาอย่างเต็มที่ ซึ่งได้แก่เซเรนิตี้ลูกสาววัย 11 ขวบ และเดนเซล ลูกชายวัย 7 ขวบ ในด้านการงาน เอพิลมักแบ่งปันสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตครอบครัวของเธอ กับคนทั่วโลกผ่านช่อง TikTok ของเธอ เธอเน้นภาพวิดีโอที่นำเสนอชีวิต และทัศนคติเชิงบวก และให้คำแนะนำแก่ผู้ติดตามกว่า 200,000 คนของเธอ เกี่ยวกับคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการ วิดีโอของเธอสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้ชมได้เป็นอย่างดี ด้วยคำพูดในแบบของเธอที่ไม่เหมือนใคร ตัวอย่างเช่น ฉันแค่ภาวนา และส่งพลังที่ดี
I just pray and send good energy to anybody receiving this.
ถึงทุกคน ที่ผ่านเข้ามา ชมคลิปนี้
I hope you have an amazing day.
หวังว่าคุณจะ มีวันที่ยอดเยี่ยมตามที่ได้
On purpose, be intentional, and grow to the progress
ตั้งใจ แล้ว ก้าวต่อไปได้อีกนะ คะ แต่ในบางครั้งเธอก็นำเสนอวิดีโอที่อาจดูตลกหรือไร้สาระ
over perfection.
ไม่ว่าจะเป็นการเต้นรำแบบที่แพร่หลายในโลกออนไลน์ ร่วมกับสามีของเธอ เขามีชื่อว่าโดโนแวนโฮลต์วัย 33 ปี ตลอดเวลาที่ผ่านมา มีบางโพสต์ของเอพิลที่แสดงความจริงใจ และเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวออกมาเช่นกัน เป็นต้นว่า ปมด้อยในด้านการศึกษา เนื่องจากความไม่พร้อมของครอบครัวเมื่อยังเป็นเด็กทำให้เธอต้องเรียนด้วยตัวเองที่บ้าน นอกจากนี้เธอยังไม่ได้รับอนุญาตจากแม่ ซึ่งเป็นคนผิวขาว ให้คบกับเพื่อนที่เป็นชาวผิวสี อันเป็นปมที่น่าเจ็บปวดมากสำหรับชีวิตวัยเยาว์ของเธอ ซึ่งเอพิลอธิบายว่า เหมือนกับเธอถูกแยกออกไปจากสังคม แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่เธอได้เรียนรู้ และเอาชนะมันได้ด้วยตัวเอง เอพิลและสามีของเธอโดโนแวน ได้แบ่งปันเรื่องราวของพวกเขาทางออนไลน์ ตั้งแต่ทั้งคู่ยังเป็นแค่เพื่อน จนกลายมาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ก่อนที่จะกลายมาเป็นคนรัก และในที่สุดก็ได้แต่งงานเป็นสามีภรรยากัน และเป็นพ่อแม่ของลูกสาวและลูกชาย ตั้งแต่เอพิลยังเป็นวัยรุ่น ในวิดีโอของเธอและโดโนแวนได้ออกมาพูดคุยกันในเชิงตั้งคำถามและตอบคำถาม เกี่ยวกับการคบหาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดต่อกันมาก่อน โดยจะมีท่าเต้นประกอบดนตรี ก่อนที่จะสรุปเนื้อหา ที่เป็นประเด็นการสร้างครอบครัวร่วมกัน ทั้งคู่ตอกย้ำเสมอว่า ความเป็นเพื่อนเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้ครอบครัวเป็นครอบครัวที่มั่นคง ด้วยความรักและความเข้าใจ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นและยืนยาวที่สุด แต่ใครจะคิดว่าถึงวันหนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ จะเกิดช่องว่างและความไม่ลงตัว จนทำให้ต้องแยกกันใช้ชีวิต แต่ทั้งสองก็ยังคงร่วมกันผลิตรายการ บนสื่อออนไลน์นี้ต่อไปตามปกติ เนื้อหาบางตอนในวิดีโอที่มีผู้ชมทาง TikTok โดโนแวนสามีของเธอเคยบอกว่า ความเป็นเพื่อนคือรากฐานของความสัมพันธ์ทั้งหมด แม้เวลานี้สถานะความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาจะเปลี่ยนไป แต่ความเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดก็ยังคงอยู่ พวกเรายังคุยเล่นกันได้ ขณะที่เอพิวก็ได้พูดเสริมว่า ความเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด
Being best friends.
ช่วยรักษาความเป็นเพื่อนของคนทั้งสองไว้ ได้
That came first.
ดังนั้น การเป็นเพื่อนกันจึงสำคัญ
If we weren't friends,
เธอเน้นย้ำว่า
I ain't no boo.
ที่ผ่านมาเขาเป็น เพื่อนที่ดีที่สุด
But honestly, if we weren't friends first, we wouldn't have lasted.
ของเธอจริงๆ เท่าที่เธอจะหาได้
Like, that's been
และเธอก็ได้ แต่งงานกับเขา
the base of the whole relationship foundation.
โดยไม่ต้องตัดสินใจให้ยุ่ง
If we were friends.
ยาก เพราะสายสัมพันธ์
So even through the
นั้น มีพัฒนาการ ด้วยตัวของมันเองมาโดยตลอด
bullshit, we can joke around and
ไม่ว่าในช่วงเวลาที่ยากลำบาก
maintain that friendship. I mean, it kept us through
หรือ ช่วงเวลาที่ต้องแยกทางกัน
our separation, honestly.
ครั้งหนึ่งโดโนแวนบอกว่า
So
พวกเขาทั้ง คู่เคยเผชิญกับความยากลำบาก
being friends came first.
Really like the bestest friend ever.
ทางการเงิน ภาวะซึม เศร้า
The best. The best friend I could ever ask for.
และมีปัญหา สุขภาพที่ร้ายแรง แต่เอพิวเป็นคนมองโลกในแง่ดีเสมอ
And
ดังนั้นเธอจึงมองปัญหาของตนเองว่า เป็นการเดินทางเอาชนะความยากลำบากของคนสองคน และส่วนใหญ่เรื่องราวที่เธอเล่า มักจะจบลงด้วยความรักและความสำเร็จ เพราะเธอคิดว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้สึกสบายใจ เมื่อได้ฟังเรื่องส่วนตัวของเธอกับสามี แต่ก็ยังมีอีกหลายเหตุผลที่ต้องกังวล เกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวในโลกออนไลน์ กระทั่งในเช้าของวันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคม ปี 2566 เอพิวได้คุยโทรศัพท์เพียงสั้นๆ กับนางเจมี่ดิคเคอร์สันแม่ของเธอว่า เธออยากชวนแม่ไปดูภาพยนตร์เรื่องบาร์บี้ที่กำลังฉายใกล้ๆบ้าน แต่บ่ายวันนั้นแม่ของเธอไปไม่ได้ เอพิวกับนางเจมี่จึงตกลงที่จะไปพบกัน ในห้องเรียนที่โบสถ์ในวันรุ่งขึ้นแทน แต่ทว่าในวันถัดมา ก่อนถึงเวลานัดหมายเพียงไม่กี่ชั่วโมง นางเจมี่ก็ได้รับโทรศัพท์สายหนึ่ง
He's like, we found April.
ที่เธอจะไม่มีวันลืมได้
She wasn't breathing. And so
โดโนแวนเป็นคนโทรไปหา นางเจมี่เขาแจ้งข่าวว่าเอพิวถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
she's in the ambulance on the way to the hospital.
เขายังบอกอีกว่าเดนเซลลูกชายคนเล็กไปพบเธอในห้องน้ำซึ่งมีถุงพลาสติกคลุมศีรษะไว้ ในขณะที่เอพิวหยุดหายใจไปแล้ว จากนั้นรถพยาบาลฉุกเฉินก็ได้มารับตัวเธอไปส่งยังโรงพยาบาล นางเจมี่เล่าเพิ่มเติมภายหลังว่า ก่อนหน้านั้นเอพิวโทรมาบอ กว่า
The Barbie movie.
ครอบครัวของเธออยากไปดู
She said, Donovan has to work.
หนังบาร์บี้
I can't go to the movie, but I'll meet you at church.
แต่โดโน แวนต้องทำงาน เธอจึงชวนแม่ไปแทน ขณะที่นางเจมี่เองก็ต้องทำธุระบางอย่าง จึงไปดูหนังด้วยไม่ได้ เธอจึงบอกกับลูกสาวว่า ค่อยมาพบกันที่โบสถ์พรุ่งนี้ พอถึงวันรุ่งขึ้น ก็ได้มีโทรศัพท์จากโดโนแวนที่กำลังอยู่ในสภาวะสับสน มีอาการตื่นตระหนก เมื่อเขาแจ้งข่าวร้ายเรื่องเอพิวในระหว่างนั้นที่โรงพยาบาล น่าสังเกตว่าโดโนแวนไม่ได้แสดงความทุกข์ร้อนและโศกเศร้าเสียใจ อย่างที่ใครๆคาดหวังว่า เขาคือสามีของภรรยาที่กำลังอยู่ในภาวะวิกฤต นางเจมี่บอกว่าโดโนแวนอนุญาตให้นางเป็นผู้ตัดสินใจ เรื่องการรักษาเอพิลทั้งหมด และขณะที่คณะแพทย์และพยาบาลกำลังต่อสู้เพื่อช่วยชีวิตของเอพิล นางเจมี่ได้เล่าว่าโดโนแวนทำท่าเอามือประคองศีรษะของเขาเอง และโยกตัวไปมา และหลังจาก3วันแห่งความทุกข์ทรมานใจของทุกคน ในวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 2566 แพทย์ก็ได้ออกมาประกาศว่าเอพิลเสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บ 3 เดือนผ่านไป ในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกัน หลังจากการเปิดเผยรายงานการชันสูตรพลิกศพของเอพิลปรากฏว่าผลการตรวจไม่เป็นไปตามที่นางเจมี่คาดหมายไว้ แพทย์นิติเวชสรุปว่าสาเหตุของการเสียชีวิตนั่นก็คือ อาการหายใจไม่ออก ข้อสรุปสำนวนที่รายงานไปถึงสำนักงานตำรวจนครบาลนัชวิลล์นั่นก็คือ ไม่พบว่ามีการทำร้ายร่างกายแต่อย่างใด จากนั้นเจ้าหน้าที่สอบสวนได้แจ้งนางเจมี่ว่าตำรวจจะปิดคดีของลูกสาวนาง เพราะไม่มีอะไรต้องสืบสวนต่ออีกแล้ว แต่ทว่านางเจมี่ไม่เห็นด้วย และปฏิเสธการตัดสินใจของตำรวจโดยสิ้นเชิง นางแจ้งกับเจ้าหน้าที่สอบสวนว่าจะดำเนินการสอบสวนต่อไปด้วยตัวเอง
And everybody agreed to close it.
แล้วเธอก็ ลุกขึ้นเดินออกไป จากห้องทันที
I got up, marched out of that room.
และ สำหรับเหตุผลที่
I said, I'm not done.
ผู้เป็นแม่ประกาศออกมาเช่นนั้น
I'm going to keep investigating.
เป็นเพราะนางรู้จักลูกสาวของตนเองดีว่า เธอรู้ว่าเอพิลมีคุณสมบัติของนักสู้ มีทั้งความศรัทธาและความอดทนอย่างเต็มเปี่ยม และนางเจมี่ยังเชื่อว่า ไม่มีทางที่เอพิลจะเลือกตัดสินใจทิ้งลูกๆของเธอไป แต่น่าจะต้องมีคนที่พรากชีวิตของเอพิล และนางเจมี่เชื่อว่า ตนเองรู้แน่ชัดว่า คนคนนั้นคือใคร สาเหตุที่ทำให้นางเจมี่คิดว่า เหตุผลของการเสียชีวิตของลูกสาว น่าจะมาจากความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิด เนื่องมาจากนางเคยเห็นสภาวะที่ไม่ปกติทางจิตใจของลูกสาว ผ่านทางเนื้อหาวิดีโอตอนหนึ่ง ซึ่งวิดีโอดังกล่าวเปิดเผยว่า สภาพจิตใจของเอพิลย่ำแย่ โดยเธอได้ดึงขนตาปลอมของตนเองออกทั้งหมด พร้อมกับบอกผู้ชมว่า เธอกำลังป่วยทางใจ และอยู่ในภาวะซึมเศร้า
So lately, I have been
หลังจากที่ได้ผ่านหลาย ๆเหตุการณ์ในชีวิต แต่อย่างไร ก็ตาม เธอก็ได้แสดงให้
going through
เห็นว่า
a lot, and I could definitely say I'm in
เธอจะต้องหลุด พ้นจากสภาวะนั้นให้ได้
the depressed
แม้ว่าจะต้องเสแสร้งก็ตาม
state. Like, I'm just overwhelmed, and
ยิ่งไปกว่านั้น ในตอนท้ายของวิดีโอ
I know like I'm manifesting
เธอยัง ย้ำกับผู้ชมว่า นี่ไม่ใช่ ครั้งแรก
more negative experiences or
ที่เธอต้อง เผชิญกับปัญหาหนักๆซึ่งนอกจาก
things, so I have to get out of this funk zone and really
เหตุผลดังที่กล่าวมาแล้ว ยัง มีประเด็นสำคัญที่สุด
get determined. And I've done this before.
ที่ยังค้างคาในใจของนางเจมี่ นั่นก็คือ2 สัปดาห์ก่อนที่เอพิลจะเสียชีวิต เธอได้ยื่นฟ้องหย่าสามีด้วย และนี่ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะชีวิตแต่งงานของทั้งคู่ไม่ราบรื่นมาพักใหญ่แล้ว และที่จริงก่อนหน้านั้น เมื่อหลายปีที่ผ่านมา ทั้งคู่เคยยื่นฟ้องหย่ากัน แม้ว่าจะไม่สำเร็จ แต่ก็ทำให้ทั้งคู่แยกกันอยู่ได้ถึง 3 ปีแล้ว ในวิดีโอเก่าที่เอพิลเคยเผยแพร่ในช่อง TikTok ของเธอ ได้แสดงภาพเธอและสามีอยู่ร่วมกันอย่างใกล้ชิด โดยที่โดโนแวนพูดว่า
Okay, so the story is that we are getting divorced because
แม้พวกเขาจะต้อง อย่าขาดกัน เพื่อการเลือกเส้นทางของแต่ละคนแต่เขาก็ยังรักเธอมาก
of our decision.
และเห็นว่าเธอเป็นเพื่อนที่
It's my best friend. I still love her to death.
ดีที่สุด
Like, we still got a child together.
และเขายัง พูดว่า
We still gonna be hanging out probably
ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต
most days of the week.
แต่ช่วงเวลานี้คือสิ่งที่ดีที่สุด
But at the end of the day,
ในขณะที่เอพิลก็พูด ในทำนองเดียวกันว่า
we got shit to do. That's it.
นี่คือ การตัดสินใจที่
Just she has a path to go, I got a path to go, but our paths are very little.
ดีที่สุดของพวก เรา และไม่ใช่การหย่าร้างที่ ยุ่งยาก
We always gonna be next to each other.
อีกทั้งเธอกับโดโน แวนเคย
And who's to say what's gonna happen in the future?
มีความสัมพันธ์ที่ดี ต่อกันมาก่อน
All that we know is right now.
ตั้งแต่ยังคบกันเป็นเพื่อน
Right now,
ดังนั้นมิตรภาพของพวกเขา จากนี้ไป
it's the best. I mean, real talk, it's the best decision for both of us.
จึงไม่มี อะไรเปลี่ยนแปลง
For her to do what she needs to do, for me to do what I need to do.
แล้วโด โนแวนก็เป็นฝ่ายทิ้งท้ายว่า พวกเราขอสัญญา
So
We can grow and heal and
ว่า จะมีความจริงใจต่อ กันจริงๆ
that's it.
elevate.
เป็นที่น่าสังเกต ว่า
No hard feelings.
ตลอด เวลา 3 ปีที่เอพิล
This is not a messy divorce or anything like that.
และโดโนแวนแยกทางกัน
We don't do that. This is
พวกเขาไม่เคยตัดความสัมพันธ์ กันอย่างเป็นทางการ
like he said, this is my best friend.
และยังคงแสดงออกถึงท่าทีที่มี
It has been before the relationship, before the marriage, before the kids.
ความสุข ต่อผู้ติดตามของพวกเขาทางสื่อ TikTok ซึ่งบางทีสิ่งนี้อาจเป็นความจริงใจของคนทั้งคู่
So
หรือ บางทีอาจเป็นเพราะพวกเขา
Look at her, bro. Like, I will never lose this forever.
ต่างตกอยู่ในช่วงเวลา ที่ส่งผลกระทบทางลบต่อสุขภาพกายและใจอย่างมาก
For real.
แล้วก็มีอีกหลายคนที่
So we're good, y'all.
คิดว่า
For real though, like for real, for real.
หลังจากที่แยกทางกันเป็นเวลานาน ทั้งสองจึงอาจคิดที่จะกลับมาจุดประกายความรัก ระหว่างสามีภรรยาขึ้นมาใหม่ และขอลองใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอีกครั้ง นอกจากนี้ในวิดีโอของพวกเขายังแสดงความภูมิใจ ที่พร้อมจะยอมรับช่องทางการสื่อสารที่เปิดกว้าง และการเติบโตของแต่ละคน ในขณะที่ใช้ชีวิตร่วมกันอีกด้วย แต่ใครจะรู้ว่าช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในความสัมพันธ์ของพวกเขา ดูเหมือนจะถูกปิดบังไว้หลังโลกออนไลน์ของเอพิลในขณะที่ในโลกความเป็นจริง ทั้งคู่ต่างปะทะโต้เถียงกันด้วยความรุนแรงยิ่งขึ้น ต่อมาในเดือนกรกฎาคม ปี 2566 เอพิลไม่ยอมเปลี่ยนใจหรือใจอ่อนอีกแล้ว เธอบอกกับแม่ของเธอว่า เธอจะเลิกข้องเกี่ยวกับโดโนแวนไปตลอดกาล ซึ่งโดโนแวนเองก็คงรู้พอๆกับนางเจมี่ว่า คราวนี้เอพิลจะไม่ยอมกลับหลังอีกแล้ว หลักฐานอีกอย่างที่เห็นได้นั่นก็คือ การที่โดโนแวนได้นำแหวนแต่งงานของเขาไปจำนำเพียง1สัปดาห์ก่อนที่เอพิลจะเสียชีวิตลง กระทั่งในวันที่ 28 กรกฎาคม ปี 2566 ซึ่งเป็นวันที่เอพิลหมดสติในห้องน้ำ เธอและโดโนแวนได้ทะเลาะกัน โดยไม่ทราบสาเหตุและรายละเอียดที่แน่ชัด เช้าวันนั้น หนูน้อยเดนเซลได้ยินเสียงพ่อแม่ทะเลาะกัน แต่เขาแยกแยะคำพูดที่ทั้งคู่โต้ตอบกันไม่ได้ ต่อมาเขาจึงเล่าให้คุณยายฟัง ถึงสิ่งที่เขาจำได้ในวันอันเลวร้ายนั้น นางเจมี่ได้ออกมาเผยแพร่เรื่องราวในสื่อออนไลน์ของเธอว่า ในวันที่ 28 กรกฎาคม
July 28th,
ปี
she woke up, drank her coffee,
2566 เอพิลได้ตื่นนอน
journaled as usual, enjoyed her peaceful morning,
ดื่มกาแฟ และเพลิดเพลินกับยามเช้าอัน เงียบสงบตามปกติ
hugged and kissed her 7-year-old son, Denzel.
เธอสวมกอดและจูบลูกชายเดน เซลวัย 7 ขวบ
Then her and her husband then went into the bathroom
และทำเช่นนั้นกับสามีของเธอด้วย
and began to argue and fight.
จากนั้นจึงเข้าไปในห้องอาบน้ำ โดยโดโนแวนได้เดิน
My 7-year-old grandson put his ear to the door and heard his parents fighting, and he looked underneath
ตามเธอไป จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่ม ทะเลาะ กัน และลงไม้ลงมือกัน
to see both of their feet.
นางเจมี่เล่าให้สื่อฟังภายหลัง
He then listened some more, but he couldn't understand what they were saying.
ถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น ว่า หลานชาย วัย 7 ขวบได้เอาหูแนบประตู
He then ran into his room.
และได้ยินเสียงพ่อแม่ของเขาทะเลาะกัน
His dad shortly after came into his room and he got him dressed and he fed him.
จากนั้น เขาก็ก้มลงมองไปที่ใต้ ประตู และมองเห็นเท้าทั้งสองข้างของ พ่อกับแม่
And he then had him
เด็กน้อย เงี่ยหูฟังต่ออีกสักพัก
go check on his mom. He asked him to go check on his mom.
แต่ก็ไม่ เข้าใจว่าพวกเขาพูดอะไรกัน
911 was then called.
จากนั้นจึงได้รีบวิ่งกลับไปที่ห้องของตนเอง
We got to the hospital and
ไม่นานพ่อของเขา ก็กลับเข้ามา
she had no brain function and no blood flow to her brain.
ในห้อง และแต่งตัวให้เขา ก่อนที่จะทำ อาหารให้เขา
And we didn't find out about the bag, which was not disclosed to us,
ทาน แล้วก็บอกให้เดนเซล ไปดูแม่ที่อยู่ใน ห้องน้ำ
for over 6 hours.
หลังจากนั้นจึงได้โทรเรียก
In that time,
911 นางเจมี่เล่าต่ออีกว่า
her husband had went back to the apartment 2 times,
เมื่อนางไปถึงโรงพยาบาลก็รับทราบจาก แพทย์ว่า
not knowing what was
สมองของเอพิลไม่ทำงานแล้ว
Now, I don't know what he was doing.
เพราะไม่มีเลือดไหลเวียนไปเลี้ยงที่สมอง
On July 31st
นอกจากนี้ยังไม่มีการเปิดเผยพบ
of 2023, my daughter was pronounced dead,
ข้อมูล เกี่ยวกับถุงพลาสติกใบที่พบที่ ศีรษะ ของลูกสาว
and I want justice.
หลังจากที่เวลาผ่านไปกว่า 6 ชั่วโมง และในช่วงเวลาที่นางอยู่โรงพยาบาลก็รู้ว่า สามีของเอพิลได้กลับไปที่อพาร์ตเมนต์ถึง2ครั้ง โดยที่นางก็ไม่รู้ว่าเขากลับไปที่นั่นเพื่ออะไร จนกระทั่งในวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 2566 ลูกสาวของนางก็ได้เสียชีวิตลง ด้วยความคลางแคลงใจ นางเจมี่จึงต้องการความยุติธรรมให้แก่เอพิล สิ่งที่ตามมานั่นก็คือ การต่อสู้ที่นางเจมี่จะต้องทำเพื่อกดดัน และเรียกร้องให้สาธารณชนทั่วไป ให้ความสนใจต่อการทำงานของตำรวจนครบาลนาชวิลล์ รวมถึงสำนักงานอัยการด้วย นางเริ่มต้นด้วยการแสวงหาข้อมูล ค้นหาสถานีข่าว ติดต่อกับคนที่มีชื่อเสียงในพื้นที่ และนำเสนอความคืบหน้าของคดีนี้เป็นประจำ บนช่องทางโซเชียลมีเดียของตนเอง แต่ช่างเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบาก เพราะหลังจากการสอบสวนของตำรวจปิดฉากลงอย่างเป็นทางการ การที่จะได้รับแรงสนับสนุนจากสื่อกระแสหลัก เกี่ยวกับคดีของเอพิลในเวลานั้น กลายเป็นเรื่องยากเย็นแสนเข็ญยิ่งนัก ในระหว่างการต่อสู้เพื่อค้นหาความจริง และทวงความยุติธรรมให้แก่ลูกสาว นางเจมี่ได้ใช้ข้อความเชิงตัดพ้อในสื่อออนไลน์หลายต่อหลายครั้งว่า แทบจะไม่ได้รับความสนใจจากสำนักข่าวใดๆเลย ตลอดระยะเวลา 14 เดือนที่ผ่านมา นางเจมี่ไม่ได้รณรงค์เฉพาะทางสื่อออนไลน์เท่านั้น แต่เธอยังขอเอกสารสำนวนประกอบคดีฉบับเต็ม และเริ่มค้นคว้าโดยการยื่นคำร้องอย่างเป็นทางการ ต่อคณะกรรมการพิจารณาคดีของชุมชนนาชวิลล์เพื่อขอให้พิจารณา ทบทวนการจัดการคดีของเอพิลอย่างเต็มรูปแบบ ในที่สุดความพยายามของนางเจมี่ก็สำเร็จในเบื้องต้น เพราะว่าสำนักงานตำรวจนครบาลนาชวิลล์ได้ออกคำสั่งให้รื้อฟื้นการสืบสวนคดีนี้ใหม่อีกครั้ง 4 เดือนต่อมารายงานจำนวน 47 หน้าจากตำรวจ จึงได้ถูกเปิดเผยออกมา แต่ผลการสืบสวนไม่ได้กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในการจัดหมวดหมู่ของคดี หรือลักษณะของการเสียชีวิตของเอพิลเลย แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่อยู่ในตัวรายงานนั่นก็คือ รายละเอียดมากมายที่นางเจมี่ต้องตรวจสอบ นางอ่านรายงานและเอกสารที่เกี่ยวข้อง อย่างละเอียดถี่ถ้วนเป็นเวลาหลายวัน และวันละหลายชั่วโมง วันเวลาผ่านไป จากสัปดาห์นานเป็นเดือน ในขณะที่พยายามหาเหตุผลของหลักฐานที่มี นางเจมี่ยังต้องคอยช่วยเหลือหลานๆของตนเอง ด้วยการพาพวกเขาไปพบผู้เชี่ยวชาญ เพื่อขอคำปรึกษาเรื่องการบรรเทาความโศกเศร้า และฝันร้ายของพวกเขา ก็ทำให้นางเจมี่และสามี ไม่อาจข่มตาหลับลงได้ ตั้งแต่ลูกสาวสุดที่รักจากไป นางเจมี่ได้ถ่ายทอดความรู้สึกโศกเศร้าของตนเอง เป็นตัวอักษรในหนังสือที่มีชื่อว่า ผ่านความเศร้าโศกด้วยความกล้าหาญซึ่งนางตั้งใจนำรายได้จากหนังสือเล่มนี้ไปตีพิมพ์หนังสือสำหรับเด็กโดยใช้ชื่อว่าเศร้าด้วยกันกับฉันซึ่งจะเป็นภาคต่อจากหนังสือเล่มนี้ เรียกได้ว่าในช่วงเวลานั้นนางเจมี่ได้กลายเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการต่อต้านความรุนแรงในครอบครัวทั้งยังพยายามต่อสู้เพื่อให้หลานๆของเธอได้อยู่ร่วมกันอีกด้วย ทางด้านโดโนแวน ในช่วงหลายเดือนหลังจากการเสียชีวิตของภรรยาเขาได้ย้ายไปอยู่ที่รัฐเท็กซัสไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาอยากให้ลูกชายไปอยู่กับเขาที่นั่นแต่เดนเซลผู้เป็นลูกชายไม่ได้ไปด้วยแม้เขาอยากจะไปส่งพ่อเวลานั้นหนูน้อยเดนเซลร้องไห้และบอกกับคุณยายว่าเขาจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อให้ได้อยู่กับเธอ ในขณะที่นางเจมี่ยอมรับว่าแม้ตนจะรักและสงสารหลานมากเพียงใดแต่เธอย่อมไม่อาจแสดงออกทางอารมณ์ใดๆที่จะไปมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของหลานได้ นางต้องการให้เขามีความคิดเป็นของตัวเอง และต้องการให้เขามีความสุขไม่ว่าจะอยู่ที่ใดนางแค่ต้องการให้หลานมีความสุขและมีวัยเด็กที่สมบูรณ์แบบและที่สำคัญนางต้องการให้เขาได้อยู่ร่วมกับพี่สาวของเขาเมื่อเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ระหว่างนางเจมี่กับอดีตลูกเขยของเธอ ก็ยิ่งตึงเครียดมากขึ้น ต่อมาในเดือนเมษายนปี 2567 นางเจมี่ได้หยุดเผยแพร่ข้อความทางสื่อออนไลน์เรื่องความกังวลเกี่ยวกับคดีของเอพิลโดยประกาศว่าเธอถูกสั่งห้ามพูดในขณะที่การสนับสนุนทางออนไลน์ของนางได้สะดุดหยุดชะงักลงแต่นางเจมี่ก็ยังคงมุ่งมั่นในการแสวงหาความยุติธรรมให้กับลูกสาวของตนเองอย่างเต็มที่ในตอนแรกตำรวจสืบสวนอ้างว่าไม่พบว่าร่างกายของเอพิลถูกทำร้ายในเหตุการณ์ที่ทำให้เธอเสียชีวิตแต่จากข้อเท็จจริง จากคำกล่าวอ้างของนางเจมี่เธอยืนยันว่ามีร่องรอยบางอย่างตามร่างกายที่มองเห็นได้ชัดเจนเมื่อตอนที่เอพิลอยู่ที่โรงพยาบาลซึ่งบ่งชี้ว่าคำกล่าวอ้างของตำรวจไม่เป็นความจริงทั้งที่ผลการชันสูตรพลิกศพพบว่าเอพิลมีรอยฟกช้ำจนเห็นได้ชัดที่คอต้นขาและข้อเท้านอกจากนี้เธอยังมีรอยแผลที่ต้นขาด้านในอีกด้วย หลักฐานสำคัญที่สุดซึ่งถูกมองข้ามจากการสืบสวนเบื้องต้นที่ไม่สามารถละเลยได้นั่นก็คือลายนิ้วมือของคนคนเดียวบนถุงพลาสติกที่ครอบศีรษะของเอพิลและมีลายนิ้วมือของคนคนเดียวกันบนเทปกาวที่พบในบริเวณนั้น โดยลายนิ้วมือเหล่านั้นไม่ใช่ของเอพิลแต่ตรงกับลายนิ้วมือของโดโนแวนโฮลต์สามีผู้ที่เอ่ยปากบอกรักเธอมาโดยตลอด ต่อมาในเดือนกันยายนปี 2567 ที่ผ่านมา นางเจมี่ต้องเผชิญหน้ากับอดีตลูกเขยของเธอโดยตรงโดยข้อมูลที่เธอค้นพบและนำมาเผยแพร่ซึ่งในระหว่างการพูดคุยกันของคนทั้งสองนี้ปรากฏว่าโดโนแวนยอมรับสารภาพว่าเขาเป็นคนที่ทำให้เอพิลหมดสตินางเจมี่เปิดเผยกับสื่อในภายหลังถึงการพูดคุยกับอดีตลูกเขยในวันนั้นว่าเธอถามเขาตรงๆว่าจะยอมพูดความจริงหรือจะให้นางไปพบกับทีมทำคดีชุดเก่าและขอรื้อฟื้นเพื่อเปิดคดีขึ้นมาใหม่ สุดท้ายโดโนแวนก็เลือกที่จะคายความจริง นางยังเล่าว่าไม่ได้ตกใจเลย เพราะเชื่อมั่นมาโดยตลอด1 ปีแล้วว่า เกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวของตน และเหตุการณ์ที่น่าตกใจในวันนั้น ใครกันที่เป็นคนทำ นางเจมี่จึงตัดสินใจไปหาตำรวจ พร้อมกับหลักฐานใหม่นั่นก็คือคำสารภาพของโดโนแวนที่นางได้บันทึกไว้นำมาซึ่งการชันสูตรพลิกศพของเอพิลใหม่อีกครั้ง และได้ข้อสรุปอย่างเป็นทางการที่แตกต่างไปจากเดิมว่า การเสียชีวิตของเอพิลเกิดจากการฆาตกรรม ต่อมาในวันที่ 20 กันยายน ปี 2567 สำนักงานตำรวจมินนิโซตาได้ประกาศว่าโดโนแวนโฮลต์เขาได้ถูกจับกุมในเมืองซานอันโตนิโอ หลังจากที่เขาสารภาพตามตรงกับนักสืบว่า ได้ลงมือสังหารภรรยาของตนเอง โดโนแวนถูกตั้งข้อกล่าวหาจากคณะลูกขุน ในข้อหาฆาตกรรมโดยประมาททำลายหลักฐาน และให้ปากคำเท็จ ในขณะที่นางเจมี่ก็ได้ประกาศให้ผู้ติดตามในสื่อออนไลน์ ทราบว่า
Has been arrested in the state of Texas for the homicide of April Holt.
นักสืบตำรวจได้โทรมา แจ้งเธอว่า โดโนแวนโฮลต์ได้ถูกจับกุมที่รัฐเท็กซัส
He is being transported back to Tennessee.
ในข้อหาฆาตกรรมเอพิลโฮลต์ผู้เป็นภรรยา
And so
จากนั้นเขาก็ได้ถูกส่งตัวกลับ มาขึ้นศาล
that is the update for now.
ที่รัฐเทนเนสซี
We do have him in handcuffs and he
ภายหลังโดโนแวนได้รับ การปล่อยตัวชั่วคราว
is being transported back.
ด้วยเงินประกันจำนวน
So
75,000 ดอลลาร์
now we're just waiting for the
หรือราว 2,600,000 บาท เพื่อรอการพิจารณาคดีตามกำหนด ต่อมาในวันที่ 23 ตุลาคม ปี 2567 เขาได้ให้ปากคำกับหน่วยงานคดีอาชญากรรมนัชวิลล์โดยเล่าถึงเหตุการณ์แบบเดียวกัน กับที่เขาเคยเล่าให้แม่ยายฟังว่า ในวันเกิดเหตุ เขาได้บีบคอภรรยาของเขาด้วยความโมโห ในขณะที่ทะเลาะกันในห้องน้ำและเพื่อปกปิดอาชญากรรม เขาจึงได้ลากตัวเธอไปตรงจุดที่ใช้อาบน้ำและใช้ถุงพลาสติกคลุมศีรษะของเธอ และติดเทปให้แน่น จากนั้นก็ทิ้งเธอไว้ แล้วตัวเองก็กลับไปทำอาหารให้ลูกชาย หลังจากเดนเซลกินอาหารแล้ว เขาจึงขอให้ลูกชายวัย7 ขวบไปดูแม่ และได้โทรเรียกรถพยาบาล นางเจมี่ได้ขอบคุณบรรดาผู้สนับสนุนทางสื่อออนไลน์ ที่เป็นกำลังใจให้นางและครอบครัว
Charges increased.
ผ่านประสบการณ์อัน เลวร้ายนี้ได้
There's no reason that they are as low as they are.
แต่ดูเหมือนว่าการต่อสู้จะยังไม่จบสิ้นเพราะนาง
There's no reason that they shouldn't be first degree instead of reckless homicide.
เจมี่กำลังเดินหน้ากดดันเพื่อให้เพิ่ม ข้อหาฆาตกรรมของโดโนแวน
There should also be child endangerment
จากฆาตกรรมโดยประมาท
added to these charges.
เป็นฆาตกรรมโดยเจตนา
And so that is my
และนี่คือเรื่องราวที่น่าเศร้าของเอพิลโฮลต์ดาว
next uphill
TikTok
battle that I'm trying to fight.
หรืออินฟลูเอนเซอร์ที่สร้าง แรงบันดาลใจ
I should have a new DA, which will be my third one now,
ต่อคนมากมายในโลกออนไลน์แต่สุดท้ายต้องมา จบชีวิตตั้งแต่อายุยัง
sometime next week that will be assigned to this case.
น้อย จากคนใกล้ชิดในโลกแห่ง ความเป็นจริง
And so I will just be on them and make sure that I can do everything that I can to get these charges increased.
ในปัจจุบัน ปฏิเสธไม่ได้เลย ว่า สื่อสังคมออนไลน์นั้นเข้ามามีบทบาทสำคัญ ในวิถีชีวิตประจำวันของผู้คนมากขึ้น อินฟลูเอนเซอร์คือบุคคลที่มีอิทธิพลต่อความคิด และการกระทำของคนทั่วไป และสามารถโน้มน้าวให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทัศนคติ หรือพฤติกรรมของคนที่ติดตามได้ โดยอาศัยความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเป็นแรงจูงใจ แต่เนื่องจากการเปิดกว้างของสื่อออนไลน์ ที่ยังไร้ระเบียบหรือกฎเกณฑ์การควบคุมที่เหมาะสม จึงยังไม่มีการกลั่นกรองว่า ข้อมูลที่เผยแพร่ออกมานั้น มีความถูกต้องมากน้อยแค่ไหน ดังนั้นเราทุกคนจึงต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง รวมทั้งเลือกที่จะเชื่อและทำตาม เพราะไม่ใช่ว่าภาพที่เห็น หรือเรื่องราวที่ได้รับฟังนั้น จะเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้จริงเสมอไป โดยเฉพาะอินฟลูเอนเซอร์บางคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจสภาวะของตนเอง หรือยังไม่มีความเชี่ยวชาญประสบการณ์ชีวิตมากพอ ตัวอย่างเช่นเรื่องราวในคดีนี้ ซึ่งได้พิสูจน์แล้วว่า แม้กระทั่งอินฟลูเอนเซอร์ที่เรียกตัวเองว่าไลฟ์โค้ชหรือที่ปรึกษาปัญหาชีวิต วัยเพียง 29 ปีอย่างเอพิลเธอก็ไม่สามารถแก้ปัญหาชีวิตของตนเองได้เช่นกัน ทั้งกลับมาต้องจบชีวิตลงอย่างน่าเศร้าใจ เพราะน้ำมือของคนที่เธอรัก และเคยรักเธอเช่นนี้ ดังคำสุภาษิตไทยที่ว่า หมองูตายเพราะงู เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ